สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ไม่ได้ นำคลิปวิดีโอ เกี่ยวกับการ เลี้ยงวัวนะครับให้ท่านผู้ชม ได้ดูมาหลายอาทิตย์แล้วนะครับ ก็สืบเนื่องจาก วัวนะครับของผมที่เลี้ยงอยู่ประมาณห้าตัวเนี่ยครับ ก็ ในจำนวนสี่ตัวเนี่ยก็ติด โรคนะครับปากเท้าเปื่อยนะครับ ปากเท้าเปื่อยก็มีแม่ แม่ขาวตัวนี้ท่านผู้ชมวัวโครงที่ซื้อมาครับ ตอนนี้กลายเป็นสีสีมุกไปแล้วท่านผู้ชม <laughs> เป็นสีมุกไปแล้วนะครับก็ ในคลิปก่อนๆก็เคยถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ วันนี้ก็นึกขึ้นได้ว่าจะมาถ่ายเอ่อ เคยเคยพูดกับท่านผู้ชมไว้ว่า ซื้อวัวโครงนะครับ มาเลี้ยงนะครับวัวที่ผอมมาเลี้ยง ผ่านไป หนึ่งเดือนจะเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ก็ครบนะครับหนึ่งเดือนทั้งสองตัวนะครับ ตัวแม่ขาวตัวนี้ก็ซื้อมา วันที่ยี่สิบสี่ กันยานะครับ แม่แม่ขาวเล็กตัวโน้นนะครับก็ซื้อมาวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยานะครับ ตอนนั้นซื้อมาตัวนี้นี่สีขาวนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเอาภาพเก่าๆลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับตอนที่ซื้อมาแรกๆนะครับตอนซื้อมาวันแรกนี่เขาผอมนะครับเขาผอมมากตัวนี้นะครับเลี้ยงได้สองอาทิตย์นี่เขาอ้วนสวยงามมากเลยครับ พอมาอาทิตย์ที่สามที่สี่เขาก็มาติด ปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะครับ จากไอ้เพื่อนๆของเขาเนี่ยครับ ก็ เริ่มแรกก็แม่แดงตัวนู้นนะครับ เป็นก่อนนะครับแม่แดงตัวนี้เป็นเสร็จ ก็ต่อด้วยเจ้ากุมภานะครับเจ้ากุมภาเสร็จก็ต่อด้วย เจ้าหมูนะครับ พอเจ้าหมูหายก็ แม่ขาว แม่มุกตัวนี้ครับเป็นต่อก็เพิ่งหายได้ประมาณสัก สองสามอาทิตย์เนี่ยท่านผู้ชม หายหมายถึงหายจากปากเปื่อยเท้าเปื่อยนะครับแต่ก็มีอาการซึมมีอาการ ข้อเท้าเกร็งนะครับลุกไม่ขึ้นอยู่ อยู่สองสามรอบท่านผู้ชมผมต้องใช้ ยาฉีดรักษาอยู่ถึงสองสามรอบนะครับหมดยาไป ไปหลาย ไปหลายพันอยู่นะครับท่านผู้ชม หมดยาไปประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับซื้อยามาฉีดยาแก้ไข้นะครับยาแก้อักเสบ ยาบำรุงนะครับวิตามินต่างๆตัวนี้ <laughs> ได้วิตามินไปเยอะมากท่านผู้ชมเพราะเหมือนกับเขาไม่มีเรี่ยวมีแรงนะครับท่านผู้ชมลุกไม่ขึ้นนะครับ เดินก็ไม่เดินนะครับผมก็ฉีดทั้งวิตามินเข้าไปนะครับ สุดท้ายนี่ก็ลุกไม่ขึ้นออกมากินหญ้าแล้วนอนครับนอนแล้วลุกไม่ขึ้น ก็ ซื้อยาแก้ไข้แหละครับมาฉีด นะครับยาแก้ไข้มาฉีดแล้วก็ยาแก้ อักเสบนะครับแก้อักเสบไอ้ฆ่าเชื้อแบคทีเรียต่างๆครับ ให้ไปนะครับก็ สุดท้ายนี่ก็ฉีดติดต่อกันอยู่ฉีดเว้น หนึ่งเข็มนี่ก็เว้นไปสองวันนะครับแล้วก็ฉีดซ้ำเข้าไปอีก ก็อาการก็ดีขึ้นนะครับนี่ก็เป็นอาการที่หาย <coughs> เกือบปกติแล้วนะครับ กินหญ้ากินอะไรได้มา เกือบเกือบ อ่า หนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ดูเนื้อหนังอะไรดีขึ้นก็เลยถ่ายให้ท่านชมได้ดูนะครับ ตอนตอนที่เขาป่วยเนี่ยผอมมากครับเขาไม่ค่อยกินนะครับเป็นแผลในปากเป็นอะไรด้วยนะครับผม ใช้ทั้งยาสามัญ ปัจจุบันนะแผนปัจจุบันใช้ทั้งยาพื้นเมืองนะครับเปลือกไม้ นะครับยางไม้มาต้มมาทาให้เขานะครับ จากวัวสีขาวกลายเป็นวัวสีมุกเลยนะครับ ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะแท้งหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีเมือกออกเยอะมากท่านผู้ชม นี่เมือกเขายัง ยังติดอยู่เนี่ยครับ มีเมือกออก สองรอบแล้วนะครับ จะว่าเขาเป็นสัตว์เป็นแจ เจ้าหมูเอ่อเจ้ากุมภาก็ไม่ตามนะครับ จะว่าเขาท้องก็ยังไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ ก็เลย ไม่แน่ใจว่าเขาท้องหรือเขาอะไรกันแน่นะครับหรือว่าการอักเสบของมดลูกนะครับ ตัวนี้ นะครับแต่นิสัยเขาดีมากครับเชื่องนะครับจับได้จูงได้ลูบได้นะครับไม่เตะไม่ดีดนะครับตัวนี้ นี่เนื้อหนังเขากำลังจะกลับมานะครับ นี่กระดูก นี่ เนื้อหนังของเขาก็พอๆกับตอนที่ซื้อมาตอนแรกๆเลยนะครับ แต่ ตอนซื้อมาตอนแรกจะจะผอมกว่านี้นิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ดูเนื้อหนังก็ กลับมาแล้วนะครับเนื้อหนังกลับมาแล้วนะครับแม่ ผมเรียกเขาว่าแม่ขาวใหญ่นะครับตอนนี้กลายเป็นแม่มุกไปแล้วนะครับ ก็เป็นลูกผสมบาร์มันนะครับตัวนี้ นี่มาดูแม่ไทยใหญ่ตัวนี้นะครับซื้อมาตอนนั้นผอมมากท่านผู้ชม นี่ครับหนึ่งเดือนผ่านไปนะครับนี่ตัวนี้ไม่เป็นโรคนะท่านผู้ชม อ่า หนึ่งในห้าตัวที่ไม่เป็นโรคก็คือมีตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่ไม่เป็นโรคนะครับ ตอนนี้ ก็นิสัยดีแล้วนะครับจับรูปได้ตอนมาใหม่ๆก็จับรูปไม่ได้นะครับตอนนี้ก็จับรูปได้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมี นิสัยขี้ระแวงนิดๆนึงนะครับเวลาเราเข้าไปใกล้ๆด้านหลังเขาก็จะออกอาการเหมือนคล้ายๆกับจะดีดจะเตะนะครับแต่ก็ ไม่ไม่ออกอาการเตะแรงนะครับเหมือนกับเกร็งๆนะครับ นี่อ้วนแล้วนะครับหนึ่งเดือนนะครับตัวนี้ กล้ามเนื้อมัดเนื้อเห็นขึ้นได้ชัดเลยนะครับหนึ่ง หนึ่งเดือนนะครับซื้อแม่โครงมานะครับตัวนี้ท้องนะครับ ตัวนี้ท้องนะครับเจ้าของเดิมเขาบอกว่า ตอนที่ผมซื้อมาเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยาเขาบอกว่าท้องได้ประมาณสามเดือนนะครับ ตอนนี้ก็ท้องประมาณสี่เดือนนะครับ ผสมชาโรเล่ นะครับ ลูกข้างในที่อยู่ในท้องนี่ก็เป็นชาโรเล่นะครับแม่นี้ อ้วนนะครับ เนื้อหนังเริ่มดีแล้วนะครับตัวนี้ เพราะเขาไม่ป่วยนะครับ ตัวนี้ไม่ป่วยไม่ติดเชื้อปากเท้าเปื่อยนะครับ เขาคงเคยเป็นมาก่อนหรือก็วัคซีนที่ผมฉีดเข้าไป มันมันป้องกันได้นะครับตัวนี้ ส่วนเจ้าสามตัวนู้น สามตัวนู้นติดหมดเลยนะครับเจ้าแม่แดงนะครับแม่แดง แม่แดงท้องอ่าหกเดือนกว่าเนี่ยติดก่อนนะครับ ตอนนี้แม่แดงก็โหอ้วนมากท่านผู้ชม อ้วนจน วัวท้องนะครับอ้วนแบบกลม กินไม่หยุดนะครับ กินไม่หยุดกลายเป็น ผิวสีเขาก็เปลี่ยนนะครับหน้าเขาจะออกมาเป็นสีดำๆแล้วนะครับนี่เมื่อก่อนตอนที่ซื้อมานี่หน้าเขาเหมือนเจ้าหมูเนี่ยครับ ขวามือนี่เจ้าหมูนะครับ ซ้ายมือนี่แม่แดงนี่ หน้าเขาจะออกดำๆแล้ว เจ้าหมูก็เดินมาเล่นมาเล่นกล้องอยู่แล้วนะครับ <laughs> เจ้าหมูนี่ก็ท้องสองเดือนแล้วนะครับ ผ่านรอบเมื่อวันที่ยี่สิบ อ่า วันที่ยี่สิบตุลานี่สองเดือนนะครับยี่สิบตุลาที่ผ่านมานี่ครับท้องครบสองเดือนนะครับ ผ่านสามรอบนะครับตัวนี้ นี่แม่แดงนี่ท้อง หกเดือนกว่านะครับเข้าเดือนที่เจ็ดแล้วนะครับตัวนี้ นี่กลมมากเลย ดูท้องด้านนี้ของเขาเริ่มหย่อนแล้วนะครับนมก็ เริ่มตั้งเต้าแล้วนะครับ นมก็ตั้งเต้าแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นก่อนนะครับเป็นก่อน แล้วก็หายก่อนนะครับ เขาไม่ทรุดมากตัวนี้นะครับเขาเป็นแล้วก็ไม่เป็นเยอะนะครับ แต่เท้าก็จะมีรอยที่กีบนะครับมีแผลที่กีบที่ปากเหมือนกันนะครับอาการเหมือนกันหมดเลยทั้งสามตัวนะครับ มีแผลที่เท้า ที่ปากนะครับ ที่ลิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ใช้สมุนไพรพื้นบ้านนะครับฉีดพ่นเข้าไปนะครับ นี่เจ้ากุมภานะครับ เจ้ากุมภาก็ใกล้จะสองขวบแล้วนะครับ เดือนกุมภา อีกประมาณห้าเดือนนะครับก็จะสองขวบแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็มาอัปเดตวัวของตัวเอง นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมเองก็ไม่กล้า ที่จะออกไปหา <coughs> วัวของคนอื่นนะครับ เพราะว่า ยังเชื้อนะครับเชื้อปากเท้าเปื่อยมันก็ยังอยู่ในพื้นที่ที่ผมเลี้ยงวัวอยู่เนี่ยครับบางครั้ง ไปหา คอกวัวของคนอื่นก็กลัวจะ มีเชื้อติดตามเสื้อผ้าตาม รองเท้าไปด้วยก็เลยไม่ได้ออกไปหาใครนะครับ ก็มีน้องๆนะครับที่ทักมาบอกว่า วัวตอนนี้มีการ ออกลูกมีการได้สมาชิก ตัวใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ สองสามตัว ให้อยากให้ไปเยี่ยมไปชมนะครับ ก็ กลัวจะนำเชื้อโรคนะครับไปไปไปที่คอกเขานะครับ ก็ เวลาติดเชื้อโรคแล้วนี่มันรักษายากนะครับป้องกัน รักษาเนี่ยมันยากนะครับ ถ้าเราป้องกันไม่ดีนะครับ นี่ทุกตัวของผมฉีดวัคซีนไว้หมดเลยนะครับแต่ก็ยัง ยังติดเชื้ออยู่นะครับ ก็ อ้วนนะครับตัวนี้อ้วนนะครับ คือเขาฟื้นตัวเสร็จเขาก็อ้วนเลยนะครับ ก็ มีการใช้อาหารนะครับอาหารมาผสมกับ ลำหยาบนะครับ บำรุงเขานะครับหลังที่เขาหลังจากที่เขาป่วยนะครับ ก็เพิ่ม อาหารเพิ่มอะไรให้เขานะครับตัดหญ้าตัดอะไรมาให้เขานะครับ เพราะอีกอย่างหนึ่งเขาก็เป็นวัวท้องกันทั้งหมดนะครับ ก็ยกเว้นแม่ขาวใหญ่นั่นแหละครับแม่มุกนั่นแหละไม่รู้ว่าเขาท้องหรือเปล่านะครับ เมื่อสองสามวันก่อนนี่เขาก็ มีเมือกไหลออกมานะครับแต่ ไม่รู้ว่าเขา เมือกท้องหรือว่าเมือก อะไรกันแน่นะครับมดลูกอักเสบหรือยังไงกันแน่นะครับ ผมเองก็ ถ่ายรูปแล้วก็สอบถามไปทางกลุ่มทางเฟซทางไลน์นะครับก็ ยังไม่ได้คำตอบจากเพื่อนๆที่เลี้ยงวัวด้วยกันนะครับ ก็ก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาจะท้องหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนที่ซื้อมานะเจ้าของ เจ้าของเขาก็บอกว่ายังไม่ได้ผสมนะครับ ส่วนเจ้าหมูนี่ก็ อย่างที่ทราบกันนะครับ ท้องได้สองเดือนแล้วนะครับผสมตัว นะครับพ่อบามันแดงนะครับของพี่ไหวนะครับเจ้ามณีแดงนะ ก็จะมาถ่ายวัวคู่นี้นะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า ซื้อวัวโครงนะครับราคา ตอนนั้น เฉลี่ยเฉลี่ยกันสองตัวนี่ก็ตกตัวละ ยี่สิบนิดๆนะครับยี่สิบหน่อยๆนะครับ ตอนนี้ราคาวัวก็ ไม่รู้ว่าจะกลับขึ้นมาหรือยังนะครับ ก็วัวโครงวัวอะไรก็ราคา บางที่นะครับอย่างที่จังหวัดน่านผมเห็นก็วัวโครงที่มีอายุหน่อยนะครับ ราคายังไม่ถึง สองหมื่น เลยนะครับตอนนี้ สิบ สิบกว่าๆนะครับสิบปลายๆไปจนถึง สองหมื่น สองหมื่น ต้นๆนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นลูกผสม ก็จะอยู่ที่ยี่สิบ ปลายๆนะครับยี่สิบกลางๆปลายๆ นะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับวัวลูกผสมที่ท้องนะครับตั้งท้องด้วยผสมท้องรับประกันท้องนี่ มีราคายี่สิบกลางๆยี่สิบปลายๆด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่า ราคาจะกระเตื้องขึ้นหรือยังนะครับผมดูจาก ยูทูบ หลายๆช่องก็ เห็นบอกว่า วัวก็มีราคาที่กระเตื้องขึ้นแล้วนะครับ มีกระเตื้องขึ้นนะครับ ก็ มาอัปเดตนะครับ วัวโครง นะครับซื้อมาในราคาที่ตอนนั้นก็ คิดว่าเป็นราคาที่ถูกในช่วงนั้นนะครับ แต่มาเทียบกับช่วงนี้ก็คงจะพอๆกันแหละครับ ก็ราคายี่สิบกลางๆนะครับ ครับส่วนแม่นี้ก็ท้องนะครับ ก็เลี้ยงให้เขา เกิดลูกคลอดลูกนะครับ ถ้าเกิดลูกคลอดลูกก็ไทยใหญ่ ถ้ามีลูกนะครับ ก็ราคาก็ น่าจะประมาณสักยี่สิบปลายๆไปหา สามสิบ ต้นๆนะครับ ก็พอได้กำไรอยู่นะครับ ถ้าจะขายนะครับ ก็ลองดูดูก่อนนะครับว่า ถ้าเขาได้ลูกสาวก็จะเก็บไว้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ลูกที่สองในท้องครับ ลูกแรกของเขาเป็น เป็นลูกสาวนะครับ เป็นลูกตัวเมียนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ อาจจะได้ลูกสาว ถ้าเป็นได้ลูกสาวก็จะเก็บไว้นะครับ กินหญ้าเก่งทุกตัวครับวัว ผมเลี้ยงแบบปล่อยนะครับ ตอนนี้ก็แกะเชือกออกมาแล้วนะครับ เพราะว่าเขาไม่ดื้อนะครับ เขาก็อยู่ในบริเวณนี้นะครับ อยู่ในบริเวณที่ผม ล้อม นะครับ ล้อมด้วยลวดหนามแล้วก็ใช้ลวด ที่ติดตั้งเครื่องเครื่องควบคุมนะครับรั้วไฟฟ้า ไว้อีกนะครับ บางวันก็ ปล่อยกระแส บางวันก็ไม่ปล่อยกระแสนะครับ ก็ปล่อยกระแสเป็นบางครั้งเพื่อให้แบตเตอรี่เขาได้คลายประจุนะครับ เพราะช่วงนี้ก็แดดแรงนะครับ ชาร์จทุกวันนะครับ ก็ปล่อยกระแสเป็นบางครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้ปล่อยครับ ปล่อยเขาแล่เล็มครับ พื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมตัด ต้นปอสาต้นอะไรต้นกระถินให้เขาได้กินด้วยนะครับนี่พื้นที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ มีพื้นที่ที่เป็นปอสาอยู่อีกประมาณเกือบเกือบหนึ่งไร่นะครับ อยู่ข้างในเนี่ยครับ แล้วก็แปลงหญ้าเนเนเปียนะครับเดี๋ยวก็หญ้าหวาย อีกประมาณสองไร่นะครับ ตอนนี้ก็ตัดมา กองให้เขาเนี่ยครับ <laughs> เขากินนี่เศษๆที่เขากินนะครับ ก็เหลืออยู่เนี่ยครับ หลังจากที่เขากินหญ้าที่ผมตัด แล้วเขาก็จะมาแลเล็มนะครับ วัวส่วนใหญ่เขาจะชอบแลเล็มนะครับแลเล็มกินหญ้า ครับ ตอนเช้าตอนกลางวันตอนเย็นก็จะแลเล็มอย่างนี้ไปนะครับ วันนี้ก็อากาศก็เหมือนจะมีเมฆฝนนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเริ่ม เก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ก็จะมีฝน มารบกวนอยู่แบบนี้นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ วัว ที่ผมเลี้ยงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ หลังจากที่เขาหายป่วยจากโรคระบาดปากเท้าเปื่อยครับ ตอนนี้ก็สุขภาพดี เกือบทุกตัวนะครับ ก็มีแม่ แม่ขาวใหญ่แม่มุกตัวนี้แหละครับเพิ่งหายได้ประมาณสัก สองอาทิตย์นะครับดูร่องรอยที่เขาตะเกียกตะกายพยายามจะลุกขึ้นท่านผู้ชม ดูหนังของเขานะครับถลอกนะครับนี่ เขาลุกไม่ขึ้นครับเขานอนแบบทิ้งตัวเลยครับนี่ คล้ายๆคนเราเป็นแผลกดทับนะท่านผู้ชมนี่ นี่ครับ มีหลายจุดมากครับผมก็ใช้ยา ครับนี่นี่ ใช้ยา ช่วย ล้างแผลให้เขานะครับพ่นฉีดพ่นให้เขานะครับมีทั้งสองด้านเลยถ้าเขานอนตะแคงด้านไหนนะครับเขาก็จะลุกไม่ได้ด้านนั้นเขาก็ตะเกียกตะกายหนังเขาก็จะถลอกนะครับ เขาเป็นอยู่สองครั้งนะครับห่างกันประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ เอ่อมันคล้ายๆกับข้อเท้า ข้อเท้าเกร็งนะครับ ก็ฉีดยาแก้ไข้นะครับให้เขานะครับนี่ แม่ขาวตัวนี้มาแรกๆก็ไม่ให้จับเลยครับตอนนี้ก็เชื่องแล้วนะครับ <laughs> นี่แม่นี้ก็ห่วงนะครับ แม่ขาวใหญ่นี่ห่วงนี่ผอมนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ดีขึ้นเยอะครับดีขึ้นกว่าเมื่อ เมื่อตอนที่เขาป่วยเยอะเลยนะครับเนื้อหนังดีขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ ส่วนแม่นี้ก็ อ้วนตัวท้องนะครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับวัว โครงที่ซื้อมาเดือนนะครับถ่ายให้ท่านชมได้ดูว่า เขามี วิวัฒนาการการ อ้วนนะครับการ เจริญเติบโตอ้วนแบบไหนนะครับ ก็ มันมีปัจจัยนะครับเกี่ยวกับโรคติดต่อเข้ามานะครับก็เลยทำให้ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาไม่ค่อยจะเห็นผลนะครับสำหรับแม่แม่แม่มุกตัวนี้นะครับ ส่วนแม่ขาวตัวนี้ก็คือเห็นผลเลยนะครับหนึ่งเดือนนะครับ ก็อ้วนนะครับ อ้วน อ้วนขึ้น เยอะเลยนะครับนี่ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการถ่ายวัวของตัวเองนะครับให้ท่านชมได้ดูนะครับ ก็เป็นการอัปเดต การเลี้ยงวัวนะครับ ของตัวเองให้ท่านชมได้ดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ